มาพี่น้องครับผม ยามเบ็ดปลาไหลกันครับ กินบ่วะ หลังแรกครับ ว้าย บ่กินครับ เก็บครับ ข้างหลังนี่เป็นยังไงครับผม เป็นยังไง เนี่ย โอ้ ปลาไหลดึงหรืออหย่างดึงเนาะเนี่ยเนาะ ดึงบ่แฮงครับผม เดี๋ยวลุ้นบ้างเนาะ มีตัว ไหลแว่น ไหลแว่น นี่ครับผม แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว ไหลแว่น เฮ้ย บ่แว่นปานใดนะครับ เลยแว่นขึ้นมาหน่อยนึงครับผม ไปเก็บครับ ต่อครับเนาะ คือเนาะ หลังนี้ก็ได้ มันแว่นอีกแล้วบ่ ลุ้นกันครับ นี่หลุดครับผม บิดแล้วอ้าววะ ขาดปาก ขาดครับหลังนี่ พู้นครับพี่น้อง เป้าหมายของ อ่างปลาปือครับ ลุ้นน้ำส้มกันครับ ว่าสิมีตัวมีแต้มบ่ ยังได้ ยังได้ หก หก หกคักหกแน่เนาะ เอ้า ดึงให้ก่อนครับผม ดึงครับ โอ้ย ดึงตัวที่มีตัวนะพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องกันครับผม ร่วงมาเลยครับ ย่านเป็นงูกระพอง <laughs> พี่น้อง นี่ครับผลงาน พอกันละมั้งกับตัวเมื่อกี้ครับผม ตัวก้อนหน้านี่ ตัวแรก เบิ่งฝั่งตรงข้ามครับผม ตรงข้ามตรงไหน โอ้ย ดึงกันเลย โอ้ ตัวนี้สิบ่ใหญ่บ่วะ ดึงแฮงขนาดครับตัวนี้ครับผม โอ้ ตัวนี้น้ำมัน ปาด ตั้งกล้องก็บ่ได้เด้อบาด เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันครับผม ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง สิมีตัวบ่ครับผม สิว่าขาดหลุด ดึงแฮงครับ โอ้ นี่ตัว โอ้ ตัวนี้เหลืองสวยดีค่ะครับ สามแต้มแล้ว สามแต้มแล้วครับ ไป ต้นหลังใหม่ครับ สองหลังเบิ้ลแล้วครับ เฮ้ยเสียอย่างเดียว ตัวข้างในพี่น้อง หลังที่สามเรียงกันไปยังไง โอ้บ่คือครับหลังนี่ <coughs> หลังนี่บ่ดึง ยิงบ่วะ บ่กินครับหลังนี่ เก็บก่อนครับผม สีบ่ได้บอก วันน้อย โอ้ ปาดเนาะ ปาด ว้า จำลิบ อยู่ใต้น้ำครับอยู่ใต้น้ำ เอาลองมันครับผม รุ่นนำกันครับ รุ่นชวนนำกันพี่น้อง สิมีโตครับ สิขาดสิยังวะ ปาดผม นี่โคตรเหลือครับ โอ้ ยังวะ โอ้ แห้วครับแห้ว ดึงจนหัวสัก สุดท้ายแห้ว โอ้ย ดึงคักดึงเนี่ย ไม่ได้ซ้ำฮะ ไม่ฟรีครับเมื่อกี้ นี่มันบอกกินมันเนอะ ที่ฟังมันสั้นมันดึงลงลึก เลยว่าติดเก็บกันครับว้าย อันเมื่อกี้ยังเมื่อยเลยพี่น้อง บ่ได้ปลาครับ นี่ก็บ่กินครับผม เก็บครับ ไปต่อครับไปต่อ กินมาหลังไหนเฮ้ยเห็นละ พูดละ ป๊าบ จักหนักอีกแล้วจักหนักอีกแล้ว โอ้ยเป็นคืออันเมื่อกี้วะเนาะเนาะ ฮะ อุ้ย อย่าว่าขาดเด้อ ขาดอีหลีครับ หักเลย เบ็ดหักครับ โอ้ย อิหยังวะ ป๊าด ใหญ่คักแน่ เบ็ดจนหัก จนเป็นร่องครับผม หางมันดึง หางเอ้ย ดึงจนเมื่อยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย นั่นนี่ยังไงแล้วเนี่ย เอ้ย สิบ่กินดอกครับ เบิ่งทรงแล้ว สิบ่กินดอก เบิ่งเลย นั่น ไปเก็บก่อนครับ ไป ต่อครับ ต่อ นี่ เอ้า ดึงบ่วะ ดึงหน่อยๆ บ่เลยจั่งใด ฮะ ฮะ ห้อย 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 อย่าว่าเด้อ ติดหยังอีกเนาะ บาดเนี่ยเนาะ ฮะ ลองกันนะ ดึง มีรุ่นบ่เด้อนะ อิหยัง หลุดแล้วบ่ โอ้ หลุดอีหลีครับ ป๊าด อาญะอยู่ เอ้ย แต่นายเนาะ หลุดหรือบ่หลุด มันไปต่ออยู่บ่ ฮะ โอ้ หลุดอีหลีครับ จะได้ใช่ปะ หลุดหรือขาด ขาดตัวเนี่ย โอ้ย โอ้ ขาดครับผม โอ้ ขาดอีกแล้วครับผม ไปครับ โอ้ มีแต่ขาดกับหลุดกับหักพี่น้อง บัดสิได้ปลาไหลน้อยสามตัว เซ็งเลย อันนี้ มันก็บ่กิน มันต้องกินบ่ เอา กินอยู่ กินอยู่ ไปลุ้นกันครับผม ไปลุ้นเบิ่งกันพี่น้อง สิมีตัวบ่เนี่ย โอ้ นี่พี่น้อง ใส่แว่นครับ ใส่นี่บ่จังสิเหลือ ใส่แว่น ใส่แว่น ไปลุ้นกันหลังใหม่ครับผม ดีกว่าบ่ได้ครับ ใกล้เบิดแล้วครับเนี่ย อันนี้น้ำเลิกมันใส่บ่ได้ครับ ทางมันสั้น พอใส่แล้ว สิดึงเบ็ดเฮาหาย เรื่องของเรื่อง ดึงเบ็ดเฮาหาย ปลาตายถิ่มไม่ใช่ครับผม หลังนึงใส่ไว้ในฮู มันฮูหรอกในซอก มันกินมันนะ โอ้ย บ่คือดอกเด้อ ร่อนครับ เก็บครับ มีอีกบ่ มันเบิดแล้วบ่ หลังสุดท้ายครับ โอ้ย บ่กินครับ ไปเก็บครับ พี่น้องครับผม สรุปแล้วก็ได้มาสี่แต้มอีกแล้วครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ค่อยหมานครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม